นายกรัฐมนตรีจี้ศุลกากรอรัญประเทศเร่งงานก่อสร้างด่านผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนเผยเตรียมประชุมมินิคณะรัฐมนตรีสัญจรร่วมกัมพูชาหากแล้วเสร็จ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางถึงห้องรับรองท่าอากาศยานทหารกองบินสามตำบลห้วยโจดอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วโดยได้ประชุมหารือร่วมกับส่วนราชการ เพื่อติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาต่างๆของจังหวัดสระแก้วทั้งเรื่องความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนตามที่นายกรัฐมนตรีเคยมีข้อสั่งการให้กรมศุลกากรเร่งรัดการดำเนินการก่อสร้าง ภาพรวมสถานการณ์น้ำจังหวัดสระแก้วและการบริหารจัดการน้ำท่วมน้ำแล้งในฤดูฝนประจำปีเศษ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบและปฏิบัติการลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดตามนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาล และการแก้ไขปัญหาคนต่างด้าวเข้ามาค้าขายในตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้วรวมถึงการทำงานของคนต่างด้าวถือเอกสารเดินทาง Border Pass ตามที่สมาคมเกษตรกรได้เสนอปัญหา จากนั้นนายกรัฐมนตรีกำชับให้กรมศุลกากรเร่งดำเนินการสร้างด่านให้เรียบร้อยตามกำหนดที่เหลืออีกหนึ่งปีต้องมีการคาดโทษพร้อมให้รัฐมนตรีติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด รวมถึงเรื่องถนนส่วนการบริหารจัดการน้ำที่ของงบประมาณ ยี่สิบสอง ล้านเพื่อรองรับน้ำในปีนี้ถือว่าไม่มาก ให้รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีดำเนินการทันทีสำหรับการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบตัวเลขออกมาไม่ประทับใจฝากฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปดูแลกวดขันเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนปัญหายาเสพติดยังมีบ้างแต่ไม่รุนแรงเท่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้เฝ้าระวังเข้าใจว่าเพราะมีค่ายทหารอยู่เยอะจึงสามารถช่วยเหลือบรรเทาผู้ติดยา สร้างงานสร้างอาชีพได้ต้องขอขอบคุณฝ่ายความมั่นคงอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำกับนายด่านศุลกากรจังหวัดสระแก้ว ให้เร่งดำเนินการก่อสร้างด่านให้แล้วเสร็จภายในกำหนดเพื่อปีหน้าจะได้มีการจัดประชุมมินิคณะรัฐมนตรีไทยกัมพูชา ซึ่งเรื่องนี้ได้มีการหารือกับสมเด็จฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาแล้ว ทั้งนี้เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจที่จังหวัดสระแก้ว นายกรัฐมนตรีเดินทางจากท่าอากาศยานทหารกองบินสามตำบลห้วยโจดอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วโดยกลับถึงท่าอากาศยานทหารสองกองบินหก บนหก ดอนเมืองกรุงเทพมหานครในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที